皆さんสวัสดีปีใหม่ค่ะ あけましておめでとうございます ก็สำหรับปีนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนเลย และปีนี้ทางช่องของเราก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่นเคยนะคะ 今年もよろしくお願いしますต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นนะคะ เรื่องของกิจกรรมที่เขาทำปลายปีนะคะ หรือวันสิ้นปีกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับวันปีใหม่นะคะ คนญี่ปุ่นเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ช่วงปีใหม่ของคนญี่ปุ่นกันเนาะว่าช่วงปีใหม่ของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างสำหรับกิจกรรมแรกที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือกิจกรรมตำโมจิหรือประเพณีตำโมจินั่นเอง ในภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าโมจิสึกิช่วงปีใหม่ของชาวญี่ปุ่นนะคะ จะมีการทำโมจิด้วยวิธีแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าโมจิสึกิ โดยจะเริ่มจากการใส่ข้าวเหนียวลงไปในครกไม้ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีคนตำแล้วก็ตำเป็นจังหวะค่ะ แล้วก็จะมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนนะคะ มาทำหน้าที่พลิกโมจิไปมานะคะ จนออกมาเป็นก้อนแป้งโมจิที่เหนียวนุ่มพร้อมรับประทานค่ะและในเทศกาลปีใหม่นะคะ ชาวญี่ปุ่นก็มักจะนำโมจิมาใส่ในน้ำซุปร้อนๆนะคะสำหรับรับประทานนะคะ เราเรียกว่าโอโซนิก็จะรับประทานร่วมกับอาหารปีใหม่นะคะ ซึ่งเป็นอาหารมงคลนะคะ ของเทศกาลปีใหม่เราจะเรียกว่าโอเซจิเรียวรินั่นเอง การรับประทานอาหารมงคลนะคะ ในเทศกาลปีใหม่หรือโอเซจิเรียวริเนาะจะรับประทานในวันที่หนึ่งมกราค่ะ ก็จะเป็นมื้อแรกของปีค่ะทำขึ้นมาเพื่อรับประทานกันภายในครอบครัวนะคะ แต่ในปัจจุบันก็จะมีการสั่งที่โรงแรมมานะคะซึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ พี่ก็ได้มีโอกาสร่วมทานอาหารที่เป็นมงคลนะคะ หรือโอเซจิเรริกับครอบครัวนิมุระซัง ซึ่งประเภทของอาหารก็มีหลากหลายมากมายเลยค่ะ ในแต่ละชนิดในแต่ละประเภทก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปและยังมีอีกหนึ่งวัฒนธรรมนะคะ ก็คือการดื่มเหล้าสาเกเพื่อสุขภาพ ในภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าโทโซหรือโอโทโซนั่นเองเนาะ ในสมาชิกครอบครัวนะคะ ก็จะมีการดื่มพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ก็ในส่วนของในสาเกเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรหลากหลายเลยค่ะ มีความเชื่อกันว่าเมื่อดื่มนะคะเหล้าสาเกนี้แล้วก็จะทำให้โรคภัยที่มีอยู่ในปีเก่าถูกชะล้างออกไป แล้วก็มีอายุยืนยาวมีสุขภาพดีตลอดทั้งปีค่ะ สำหรับการรินสาเกนะคะ ก็จะรินให้กับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ ไล่จนไปถึงคนที่มีอายุมากที่สุดนะคะ เมื่อรินครบพร้อมกันแล้วก็จะชนแก้วนะคะ อวยพรปีใหม่กันค่ะ
コップ持ってきたらいいんだ。あ、こっちか。
これよく色が見える。
よく見えるね。
はい。
最後。
はい。
はい、じゃあね、これで明けましておめでとうございますね。はい。じゃあいきますよ。はい、新年明けましておめでとうございます。
あけましておめでとう。 Happy New Year อ่า
และลูกชายพี่ก็ได้โอโทชิดามะด้วยนะคะ โอโทชิดามะก็คือเงินที่ผู้ใหญ่ให้แก่เด็กๆในวันปีใหม่ค่ะ
巻きゆず風
และนี่ก็คือบรรยากาศการรับประทานอาหาร โอเซจิเรียวริกันในวันปีใหม่นะคะ
エビのうま煮。
エビの
田を作る。
田を作る。
そう。お米が取れるように。
お米が取れるように。はい。
อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำค่ะ คือกิจกรรมชมพระอาทิตย์แรกของปีนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าฮัตสึฮิโนเดะ การชมพระอาทิตย์ขึ้นในวันแรกของปีใหม่นะคะ ก็จะมีหลายสถานที่นะคะที่เราสามารถไปชมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลหรือตึกสูงที่เห็นวิวได้ชัดเจน คนญี่ปุ่นเชื่อว่าการได้ชมพระอาทิตย์แรกของปีก็เหมือนการได้รับพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในการดำรงชีวิตเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีและนำความสุขมาให้ทั้งปีค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือการขอพรปีใหม่ครั้งแรกของปีนะคะ ที่วัดหรือศาลเจ้านะคะ เราจะเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าฮัตสึโมเดะ ซึ่งก็จะมีวัดหรือศาลเจ้านะคะ ที่ชาวญี่ปุ่นนะคะ นิยมไปสักการะขอพร ก็ในแต่ละภูมิภาคก็จะมีหลายๆแห่งนะคะ พี่เองก็ได้เดินทางไปไหว้พระขอพรที่วัดเหมือนกัน ส่วนจะเป็นวัดไหนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมที่ชาวญี่ปุ่นทำกันในช่วงปีใหม่นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนเนาะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ